วันนี้เปิดไฟเปิดทำไมจ๊ะ
เอียง
กับเครื่องดื่มชูกำลังสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่ๆแค่สิบบาทนะครับ
เหรอ
พี่น้องดื่มแล้วติดอกติดใจอันนี้หลายผู้หลายคนว่าเครื่องดื่มโสมคือยังเป็นยาติว่าสันไม่ใช่เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
กินแล้วหน้าตาดีคือผมครับ
โอ้ยมึงสิมองหน้ากูเห็นหยังโอ้โหหน้ามึงอยู่ทางนี้ เอามาที่นี่ต้องพูดไทยนะ
จ้า
แล้วนี่เราถือว่าเราเข้าอยู่เขตปริมณฑลของกรุงเทพและนายอยุธยา
อายุ
หนูว่าไทยหัวท่อง
นะโอ้ไทยปะท่อง
อ่ะกับเครื่องดื่มโสมโอทีนะครับวันนี้อายุ
ครับ สิบแปดปีขึ้นไปไปรับ
ขอสามแถวจ้ะเดินไปรับเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนเล่าหนึ่งขวดนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยจ้ะ
เข้าใจเพราะคำว่าสิบแปดปีขึ้นไป
หมดแล้วหมดเลย เออ
อ่า
ผู้ใดคิดว่าจะของเป็นบ่าวเป็นสาวติดแล้วเออ
อืมสิบแปดสิบเก้ายี่สิบจนหอดหกสิบปีย่างไปรับได้เลย
เจ็ดสิบแปดสิบไปได้เลยนะครับกับวุฒิงานของเรานะครับแต่เราขอก็คือท่านดื่มเสร็จแล้วขอให้นำไปใส่ถุงไว้ด้วย
ถูกต้อง
เออพี่น้องอย่าว่างใหญ่ว่างสะอยู่นี่เนาะเป็นพื้นที่ปูนนะครับเป็นขวดแก้วขวดเล็กๆเครื่องดื่มชูกำลังดื่มเสร็จแล้วขอความกรุณาตอนนี้เขาแช่เย็นในพี่น้องเรียบร้อย
ครับ
เอาไป
แล้วพร้อมดื่มนะครับพร้อมดื่มเลยท่านเดินไปรับได้เลยนะครับเป็นเครื่องดื่มเย็นๆนะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังกินแล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับไปเลยส่วนด้านนี้อุ๋งอิงมาลูกลุก
ใส่
จ้า
ขึ้นมาตรงนี้นะครับ
อุ๋งอิงออกแล้ว
แอปซีรีส์
แยกอีกแล้ว
แอปซีรีส์
ใช่ล่ะ
นี่ไงวิวแอปซีรีส์นะครับวาไรตี้ที่มีเกาหลีหนังเกาหลีเออเบิ้งสุเทียวเบิ้งบ่เข้าใจครับเว้าเว้าตั้งแต่เกาหลี
เราจะพักเกาหลี
อยากเบิ้งภาพสวยๆงามๆกับว่าได้เออกับบ่รู้เรียงน้ำเพิ่นเห็นบ่นี่บ่รู้เรียงหยังเลย
เดี๋ยวอุ๋งอิงมิกอีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วก็ลำเรื่องเลยจ้ะ
จ้ะ
จ้า
อ่ะนะครับเป็น
นี่อีกสี่เพลง
ฮะ
อีกสี่เพลง
เออ
สัญญาณส่งมาว่าสี่เพลง
เสียสัญญาณสี่เพลงบอสสั่งนะข้างหลังข้างหลังบอสสั่ง
เสียงเหมือนโอ้เสียงเหมือนพ่อโจเลย
แอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีนะครับที่มีภาคไทยและอีสานนะครับเยอะที่สุดในโลกต่อไปพี่น้องจะเบิ้งแบบสบายๆเบิ้งหนังเกาหลีพี่น้องเนาะเปิดขึ้นมาปุ๊บเปิดฟังบอกอีสานจอยจอย
จ้า เดี๋ยวเนี่ย
เออหรือพี่น้องทางภาคกลางนะครับสามารถเลือกเป็นภาษากลางภาษาไทยได้
ได้หมดเลย
หรือจะเลือกเป็นภาษาเกาหลีก็ได้นะครับกับ
เผลอๆอาจมีฮอตภาษาใช่
แอปวิว จ้ะกับแอปวิว
เผื่อมีภาษาเขมร
มีครับมีนะครับเลือกได้นะครับกับแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีอ่ะกติกาของเราก็คือ
มีไหม
ผู้ใดมีแอบจ้า
ใครที่ ใครที่
ที่
ที่อะไรเราอุ๋งอิง
มีแอบจ้ะอุ้ยพ่อที่ตาแล้วสิมาสีใส่หลังเนี่ย
ใครที่มี YouTube แล้วก็เปิดแอปขึ้นมาครับแอปแอปวิวนี่พี่น้องเนาะ V I U อ่านว่าวิว
แอป
ใครๆก็
ใครๆก็
อยู่ในมือผมสิบใบสิบ
มีได้
อ้าวมาแล้วหนึ่งท่าน
ท่านครับอ่า ตอนนี้เป็นบัตรพรีเมียมนะครับชมฟรีหกเดือนไม่มีโฆษณา
มีไหมครับมีแอปไหม
เปิดเปิดเออเอาเปิดมานะครับนี่
เอารับไป อันนี้ใช่
นะขอบคุณครับหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยจากแอปวิวนะครับมายามพี่น้องทั้งโรจนะเนาะ
จ้ะ
นี่ผู้ให้การสนับสนุน
นะครับ อันนี้เป็นบัตรพรีเมียมนะครับที่ชมฟรีปกติจะอยู่ที่เดือนละเจ็ดร้อย
หมดหรือยัง
แปดร้อยบาทนะครับนี่
ถือว่าคุ้มมาก
มีแอปไหม
หมดแล้วจ้าหมดแล้ว <laughs> ก็ท่านจะ
ไม่ทันขออภัยด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเนาะขออภัยด้วยจ้ะ
อ้าว ครับ
อ่ะด้านหลังพร้อมหรือยังในใจของอุ้งอิงเอาด้านหลังพร้อมแล้วอุ้งอิงมาอีกหนึ่งเพลงลูกมา
ๆอีหลามาลองอีกเพลงหนึ่ง
อืม
ดาวจะลัดฟ้าค่ะ
เออ
เอาดาวจรัสฟ้า อู้
นะ
มันมันไปอยู่สูงเป็นตะตกใจแต่
ไม่ยัง
สื่อเพลง
เพลงดาวจรัสฟ้า
เออ
วันนี้บัตรราคาเท่าไหร่นะหน้างาน
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยร้อยเก้าสิบพร้อมเก้าอี้ไหมครับหรือยังไง
สุด แต่ก็ถือว่าสุดคุ้มนะครับเพราะว่า
อ๋อครับสุดคุ้มสุดคุ้ม
อยู่อีสานบ้านเฮากับว่าแพ้กันนะครับ
แม่น จ้ะ
เออแต่ก็ราคาหมอลำเสมอกับสองแสนสามแสนพี่น้องอันนี้จ้างหมอลำสาวหน่อยเบิ้งแขนแขนเลย
ห่วยแลนมานี่มันไกลๆได้มาหาพี่หาน้องอยู่รถจนะเนี่ย
ครับ แมน
เออย้อนว่าพี่น้องเฮ็ดงานช่วงนี้อาจจะบ่มีเวลา
บ่มี
ได้เบิ่งแต่ใน YouTube ได้เบิ่งแต่ในไลฟ์สดหรือว่ากลุ่มปิดกลุ่มเปิดกันแล้วแต่แต่ว่ามาวันนี้มาสดสดมาแบบยกวงใหญ่มาให้พี่น้องได้ดูได้ชม
แมน จ้ะ นี่นะ อุ้งอิงมันนั่งกันนะเพ้นมองมองนี่แหละเห็นป่ะตัวนั้นอุ้งอิงออกแล้วสิล่ะ
เนี่ย ใส่ล่ะ
นี่เด้
เอาบ่เป็นหนูหน้าผ้าโชว์
พอ
ตอนนี้เปอร์ก็ออกแล้ว
โอ้ยสิออกไปยุ่ใส่
โตดเปอร์ออกแล้ว
อ่ะมาเต๋ามาอีกหนึ่งผลงานเพลงจบผลงานเพลงนี้แล้วนะครับผลงานการแสดงเริ่มขึ้นทันทีจากนั้นพี่น้องที่อยู่ภายรอบๆรีบเร่งเร็วไวอย่ามัวโอ้เอลังเลใจความโอ้เอลังเลใจเป็นบ่อกเกิดแห่งความผิดหวัง
อ่ะ ดาวจรัสฟ้า
อ่า
เพราะฉะนั้นรีบเร่งเร็วไวเข้าสู่ภายในแม่นยังโบกมือกันทั้งปีนั่นนี่ โอ
โอ้มัน้จีบสาวห้าต่ำปอด
ย
เพิ่นจะเอาผีไปเผา
เลย
พอมอจ้า ขอมอนิเตอร์ไม่ลาขึ้นอีกแน่จ้าได้หนึ่ง และขอเสียงกรีดยาวๆอยู่ส่งดาวขึ้นสู่ฟ้า สถาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวหน้าคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนาน ให้หักฉัน เด้อแฟนเอ่ย ยังคุ้นเคยกันอยู่บ่น้อหมอลำคนนี้ อยู่บนเวทีค่ำคืนนี้ทำหน้าที่ดาวบ่ลืมตัวดอกว่าเป็นสาวบ้านนอกบ้านเฮาดำนาเกี่ยวเขาเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดงอยู่ได้ด้วยแรงแห่งรักคอยทำให้สู้ ฉันยังยืนอยู่บนเวทีที่มีสีแสงคงอยู่บ่ไหวหากวันใดใจดำหมดแรงเพียงให้ดาวยังส่องแสงขอแรงรักเอ่ยอย่าลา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  พื้นแผ่นฟ้าบันเทิงแสงกว้างใหญ่พื้นแผ่นฟ้าบันเทิงแสงกว้างใหญ่เบิ่งยามใดก็เห็นดาวแผ่นฟ้าที่แสงจ้าแข่งกัน โอ้สวรรค์มันเป็นดาวจรัสฟ้า แม่สว่างว่าบนแผ่นดินศรัทธาของชน แต่มีฉันมีที่อยู่ที่ยืนนานดนอุ้มชุลสาวลาจนจนอยู่บนถนนเสียงคำแคนนานอย่าลืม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  ขอยืมอ้อมหักเหนียวแน่นขอยืมอ้อมหักเหนียวแน่นอ้อมแขนหัวใจมันชนมาตอนสาวหน้าผู้นี้มีที่แม่สุขแสงขอหักแพ้และเติมแสงกลางกลางขอหักแพ้และเติมแสงกลางกลางจะเดินทางงาม น้องโดนดา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่กับภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวก็สู่ภายในนะครับขอบคุณทีมงานสวัสดีเอนเตอร์เทนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผู้